สวัสดีครับ ครับ พบกับเราช่องพลายทรัพย์มงคลสีดอโดโดนะครับ วันนี้ มา ร้านก๋วยเตี๋ยวของเรานะครับ ตอนเช้าตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้ว เที่ยงพอดีครับนี่ นะครับ เมนูร้านก๋วยเตี๋ยววันนี้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับมี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สนับสนุนนะครับ ให้ ช่วยกวาดก๋วยเตี๋ยวนะครับ20 ถุงนะครับ20 ถุงจุ๊ยยุ่งอ่ะ20 ถุงนะครับ อันนี้ก็จะไปส่งนะครับ
ควานเตนกับควานหมอ
ควานเทนควานเต้ยด้วย แล้วก็ พ่อมหาทองคำด้วยนะครับ แล้วก็เหลืออีกก็จะให้ เดี๋ยวเหลือเจ้าจะไปให้คนแก่ที่เดินไม่ได้นะครับ ที่อยู่ตามบ้าน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับ ที่กำลังมากินเรื่อยๆ เยอะ นะครับ โอ้ เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆ เดี๋ยวจะได้กินเรื่อยๆ แม่ๆนี่เยอะนะครับ แม่ๆใจดีเยอะ วันนี้ก็ได้รับนะครับ แรงสนับสนุนจากคุณแม่เตี้ยที่อยู่ ประเทศนอกนะครับ นี่ ก็ให้มาทำบุญนะครับ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว ผู้สูงวัยนะครับ ในหมู่บ้านของเรา ตอนนี้ก็กำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ คนเฒ่าคนแก่เยอะนะครับ หมู่บ้านนี้เพราะว่าไม่มี วัยรุ่นก็ไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนมากเขาจะไปทำงานกันหมด มีแต่คนเฒ่าคนแก่เฝ้าบ้าน โลกเยอะก็ไม่ได้ไปไหน นะครับ อร่อยไหมคุณยาย
อร่อย
เออ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยนะครับ บอกว่าอย่างนั้น เดี๋ยว
อร่อยมาก
ต่อไปจะมีแม่ๆมาช่วยเยอะๆนะครับเราจะได้กินทุกๆวันนะครับ เพราะว่าแม่ๆ FC นี่หลายเยอะเหลือเกิน นะครับ ที่อยากจะร่วมทำบุญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดก็ได้ วันอะไรก็ได้นะครับ ก็สามารถ แจ้งความประสงค์ได้ที่ช่องของเราเลยนะครับ ช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโด นะครับเหลือก็วันนี้หมดไปแล้ว16ถุงนะครับ ยังเหลืออีก4ถุง4ถุงนี้ก็จะไป ให้จะมีคนแก่ที่ว่าบางทีบางท่านเดินไม่ได้นะครับ ก็จะไปให้ที่บ้าน เลยนะครับ นี่ ตอนนี้เราเปลี่ยนหม้อแล้วครับตอนแรกหม้อเล็กนะครับ ไม่ทัน ไม่พอนะครับ เป็นหม้อใหญ่ มีอะไรบ้างหม้อใหญ่นี่ โอ้นี่ก็จะหมดแล้วนี่
จะหมดแล้วค่ะ
วันนี้จะได้กินไหมเนาะนะครับ ผมนี่ จะหมดแล้วนะครับ <laughs> นี่นะครับก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เรา ทำขึ้นมาเองแล้วครับแล้วก็จะทำขายนะครับเปิดเวลา 11 โมงนะครับ 10 โมงนะครับจนถึง บ่าย 4 โมงเย็นนะครับก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆนะครับ ขายเพื่อให้พี่น้องชาวบ้านนะครับได้รับประทานในราคาที่ถูกๆนะครับเป็นเพิงเล็กๆนะครับทำไว้หน้าบ้านนะครับ ก็ท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับก็อยากจะ รับประทานนะครับก๋วยเตี๋ยวก็เชิญที่ หมู่บ้าน ของบ้านของพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดนะครับได้เลยนะครับโทรสอบถามได้เลย นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ไปดูอัตราค่าบริการ เลยนะครับ ค่าบริการ การบริการก็เป็น นี่นะครับตามที่ พออยู่ได้นะครับให้พี่น้องชาวช้างที่ตกงานได้กินด้วยแล้วก็พี่น้องชาวบ้านท่านที่เข้ามานะครับ ก็ นี่นะครับ25 บาทนะครับนี่พิเศษ30 บาทนะครับเป็นราคาย่อมเยาเลยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ทุกอย่างแพงนะครับขายไปก็ ไม่ได้กำไรอะไรเยอะแยะนะครับนอกจากจะให้พี่น้องได้กินกันนะครับ ร่วมกินกันนะครับนี่ ครับก็เชิญเลยนะครับ รสชาติถูกปากถูกใจแน่นอนนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับมีน้ำตกน้ำใส นะครับนี่นะครับก็ข้างหลังก็จะเป็น น้องช้างของเรา นู่นนะครับทรัพย์มงคลของเรา เดี๋ยวไปดูนะครับมาคุณพ่อทำอะไร นี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเพิงทำเป็นไว้ให้พ่อควานไว้นอนเล่นกับทรัพย์มงคลโดโด้นะครับตอนกลางคืน ครับนี่นะครับดูเลยนะครับ นี่ครับทำเองนะครับนี่ไม้เองนะครับสังกะสีเก่าปะนะครับลดค่าใช้จ่าย เอาไว้นอนเฝ้าน้องช้างตอนกลางคืนนะครับบรรยากาศลมเย็นสบายนะครับ นี่
อันไก่ซ้อนเนาะ เราอย่างเงียบนะ
นี่ก็จะ วันนี้ก็ อยู่ที่โรงของช้างของเรานะครับ นี่ทรัพย์มงคลโดโด้นะครับ ส่วนพญาแก้วเราก็เอาไปนอนเหมือนเดิมนะครับนอนที่ป่าเหมือนเดิม เพราะว่านอนกลางวันกับต้นไม้ใหญ่นะครับ เพิ่งกินน้ำไปเมื่อกี้นะครับนี่ นะครับ อันนี้ก็บ่ายโมงตรงแล้วนะครับ ก็ท่านใดที่ อยากจะให้เรานะครับ AFC บริการก๋วยเตี๋ยวไปส่งในซุ้มต่างๆก็สามารถทักทาย นะครับตามเบอร์ติดต่อที่บกวานได้เคยไว้ให้ไว้นะครับแล้วก็ ID ไลน์นะครับทางช่อง นะครับเบอร์ 086797 นะครับ9320นะครับอีกครั้งนะครับ 086 นะครับ797 นะครับ9320นะครับ ID Line นะครับ TUM นะครับ4175นะครับเป็น ID Line ของพ่อควานนะครับเนาะ นี่นะครับยังไงก็ อย่าลืมนะครับแม่ๆท่านใดที่อยากจะอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวของเรา นะครับก็ให้ไปส่งตามซุ้มต่างๆก็ยินดีนะครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณแม่เตี้ยมากนะครับที่มา เลี้ยงอาหารเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผู้สูงวัยในหมู่บ้านของเรา นะครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณจริงๆจากใจ นะครับเดี๋ยวเราไป ดูที่ร้านเราต่อเลยนะครับ
ฮะ
เอาไปสองเลย นั่นหมดเลย
ไม่ต้องคอยสูง ได้กี่บาทเลย
สองถุงสุดท้าย นี่นอกจากไอ้ร้อนหน่อย เหลือสองถุงสุดท้ายเอาไปเลย หมดแล้วครบแล้ววันนี้20ถุงครับผม
ไปได้จ้าน้องพายไปเลย
หน้านี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับข้าวนะครับกับข้าวเช้า นะครับ นั่นก็จะเป็น แม่ควานโดโด้ครับก๋วยเตี๋ยววันนี้ก็เป็นของ แม่ควานทรัพย์มงคลขาย ขนมเล่นๆนะครับ นี่นะครับ ก็ มีเป็นเฟรนช์ฟรายทอดให้เด็กๆด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับแม่ FC ท่านใดที่อยากจะใช้บริการนะครับสั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวไปส่งนะครับแต่วันนี้ก็ต้องขอบคุณ พี่เตี้ยนะครับด้วยนะครับที่มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวคุณ ป้าคุณยายนะครับผู้สูงวัยในบ้านหมู่บ้านของเรานะครับยังไงต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโดโดนะครับ ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมก็มาอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวของเราด้วยนะครับ ฝากไว้ณตอนนี้นะครับสวัสดีครับ